ราบิโอเปิดใจเกือบซบแมนยูถึงสองหน แต่วันนี้มองอย่างสงบ ผมไม่มั่นใจว่าพวกเขาจะกลับมายิ่งใหญ่ได้เร็วนี้เร็วนี้ในโลกของฟุตบอล บางครั้งสิ่งที่สร้างความเปลี่ยนแปลงไม่ได้มีแค่ประตูชัยหรือถ้วยแชมป์ หากแต่ยังรวมถึงการตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาที การพูดคุยหลังฉากที่ไม่เคยปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์ และความรู้สึกของนักเตะในห้วงเวลาหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนเส้นทางอาชีพไปโดยสิ้นเชิง อาเดรียง ราบิโอ กองกลางวัย สามสิบ ปีของโอลิมปิกมาร์กเซยคือหนึ่งในคนที่มีเส้นทางที่ไม่ได้เลือก กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ใช่เพียงครั้งเดียว แต่ถึงสองครั้งด้วยกัน ล่าสุด มิดฟิลเดอร์ทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้เปิดใจผ่านบทสัมภาษณ์พิเศษกับ TheAthletic ว่าเขาเคยใกล้เคียงกับการย้ายมาเป็นนักเตะของปีศาจแดงอย่างที่สุดในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสาม และในซัมเมอร์ปีก่อนหน้าอีกครั้งหนึ่ง ผมเคยมีโอกาสที่จะย้ายไปที่นั่น ตอนที่ผมกำลังจะหมดสัญญากับยูเวนตุส ราบิโอเริ่มเล่า ตอนนั้นการเจรจาเป็นไปอย่างราบรื่นมาก เราพูดคุยกันอย่างจริงจัง มีการร่างสัญญา ข้อตกลงหลายอย่างพร้อมหมดแล้ว มันใกล้มาก แต่สุดท้ายผมก็ตัดสินใจอยู่กับยูเว่ต่ออีกปี หนึ่งปีให้หลัง เรื่องราวเดิมหวนกลับมาอีกครั้ง เมื่อเขากลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์ แมนยูไนเต็ดกลับมาเคาะประตูอีกหน การพูดคุยเป็นไปในทิศทางบวกเช่นเดิม แต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนที่เคย ผมกับพวกเขาคุยกันอีกครั้งตอนที่ผมไม่มีสโมสร มันก็ดีมากอีกครั้ง แต่สถานการณ์ของสโมสรในตอนนั้นดูซับซ้อนพอสมควร มันไม่ง่ายเลยสำหรับการตัดสินใจ แม้จะพูดด้วยน้ำเสียงเรียบง่าย แต่คำว่าซับซ้อนจากราบิโอ อาจสะท้อนภาพรวมปัญหาที่กำลังเกาะกินแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องผู้จัดการทีม ความไม่แน่นอนในการเสริมทัพ ผลงานในสนามที่ไม่สม่ำเสมอ หรือแม้แต่กระบวนการบริหารในยุคเปลี่ยนผ่านภายใต้เจ้าของใหม่บางส่วน เมื่อถูกถามถึงสถานการณ์ของยูไนเต็ดในเวลานี้ ราบิโอไม่ลังเลที่จะตอบอย่างตรงไปตรงมา พูดตามตรงนะ ผมไม่มั่นใจเลยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถกลับมาอยู่ในระดับสูงสุดได้เร็วนี้เร็วนี้ พวกเขากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากจริงๆ แม้จะไม่ใช่คำวิจารณ์แบบดุดัน แต่ถ้อยคำของเขาสะท้อนมุมมองจากนักเตะที่เคยอยู่ในวงเจรจา เห็นทั้งความน่าสนใจและความน่ากังวลจากภายในของสโมสรระดับโลกแห่งนี้ หากย้อนกลับไปมองในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ยูไนเต็ดเดินหน้าไล่ล่าดาวดังมากมาย หวังฟื้นความรุ่งโรจน์ในยุคหลังเฟอร์กูสัน ทว่าหลายดีลกลับเต็มไปด้วยความผิดหวัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟอร์มในสนามหรือความไม่ลงตัวในระบบการเล่น และที่สำคัญคือพวกเขาไม่สามารถรักษาตัวตนของสโมสรที่เคยมีเอาไว้ได้อย่างมั่นคง ในทางกลับกันการที่นักเตะอย่างราบิโอผู้มีประสบการณ์ทั้งกับปารีส แซงแชร์กแมง ยูเวนตุส และทีมชาติฝรั่งเศสตัดสินใจไม่เดินเข้าสู่โอลด์แทฟฟอร์ด ทั้งที่มีโอกาสถึงสองครั้ง อาจเป็นเครื่องยืนยันถึงภาพลักษณ์ของยูไนเต็ดในสายตานักเตะระดับทวีปในเวลานี้ น่าสนใจว่าหากวันหนึ่งยูไนเต็ดสามารถจัดระบบได้เข้าที่ผู้จัดการทีมคนใหม่มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน และการเสริมทัพเกิดขึ้นอย่างมีกลยุทธ์ อดีตทีมยักษ์ใหญ่แห่งนี้อาจกลับมาทวงบัลลังก์ได้อีกครั้ง แต่ณวันนี้แม้แต่ผู้ที่เคยเกือบเป็นส่วนหนึ่งของพวกเขาอย่างราบิโอ ยังไม่อาจเชื่อได้เต็มหัวใจว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะคืนชีพได้ในเร็ววัน